สวัสดีค่ะ พี่ FC ทุกคนที่ติดตามในช่องหนุ่งหนิงรัฐบาลไทยอยู่นะคะ ก่อนอื่นเลยคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดแอบแฝงอยู่เลยนะคะ สนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ ก็ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ ก็เลขเด่นของเราก็ทำสถิติแตกนะคะ พี่ๆเป็นงวดที่ 33 เข้าต่อเนื่องเลยนะคะ ก็มาที่0บนนะคะ แล้วก็9ล่างนะคะ ก็มีคลิปให้ดูไปดูย้อนหลังได้นะคะ ก็แตกนะคะ สอบผ่านนะคะ ก็คลิปนี้ในงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ ก็จะมีน้องก็จะทำตัวเลขเด่นบนล่างมาให้เช่นเดิมนะคะ 4 ตัวดังนี้เลยนะคะ พี่ๆ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะว่าชอบตัวไหนกันบ้าง ก็จะมีมาให้ทุกๆงวดเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันว่าจะเข้าต่อเนื่องในงวดที่ 34 หรือไม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ไว้ติดตามในคลิปต่อไปจับคู่นะคะ สวัสดีค่ะ